อันนี้มันเราปลูกมานะครับสิบ สิบเอ็ดเดือน สิบเอ็ดเดือนนะครับ ชักร่องห่าง ร่องของเราจะห่างมากนะครับห่าง ประมาณประมาณเมตรสามสิบถึงเมตรสี่สิบเซน เพราะเรา ใช้รถพรวนนะครับเราใช้รถพรวนอยู่ ในร่อง ครับจะใช้รถรถไถนาเดินตามเรานะครับ พรวนเข้าไปในร่องครับ อ่า ครับวิ่งในร่องได้ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าไม่ได้ใช้ยาคุมนะครับ ไม่ใช่ยาฆ่ายาคุมครับเราจะปล่อย ปล่อยให้ ให้หญ้าขึ้น เพื่อคุมดินเพื่อว่า ต้องการให้ ดินมีความชุ่มชื้นมันเราจะได้เดินหัว นะครับ อันนี้พอตกไปประมาณสิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเอ็ดเดือนหญ้าที่มันขึ้นมาก่อนที่มันรกมาก ตอนนี้หญ้าคือหญ้าเขาก็จะย่อยสลายไปเองเขาหมดอายุไข นะครับหมดอายุไขของ เขาเองเขาก็จะตายตายเขาก็กลายเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็แค่พรวนดินอยู่ในร่องในร่องอย่างเดียว นะครับ สิบเอ็ดเดือนต้นสูงมากครับใหญ่มากความห่างของร่องนะครับปีหน้าเราจะใช้ยาห่างกว่านี้นะครับประมาณเมตรห้าสิบ ครับให้รถไถน้อยๆของเรานะวิ่งเข้าไปในร่องได้ ต้นก็จะสูงครับใหญ่มาก นี่นะครับต้น อันนี้พันธุ์ ระยองเก้านะครับระยองเก้า ที่เราปลูกอยู่ อ่าครับ ทดลองดูนะครับ เพราะมันอาจจะหัวใหญ่มากครับใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะครับตัวนี้ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ดูกอดูต้นมันนะครับ นู่นนะครับต้นมันอันนี้พันธุ์ระยองเก้านะครับถ้าเราใช้ระยองเก้าปุ๊บต้น เขาจะไม่แตกกิ่งไม่แตกก้านออกมา อ่าเยอะ นะครับ ไม่เหมือนพวก เนี้ยเขียวปลดหนี้พวกอะไรเนี่ย ครับพวกนี้จะแตกกิ่งแต่การเวลารถไถเราวิ่ง เล็กๆมันก็จะไปเกี่ยว ไปเกี่ยวอ่ากิ่งมันหัก เนาะ ทีนี้เราใช้ระยองเก้าต้นมันจะตรงละแป้งเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ยี่สิบเก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แป้งตัวนี้ นะครับมีอะไรดีๆเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับ